สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่
อ่าสวัสดีครับ
อำเภออาจสามารถค่ะมาที่ฟาร์มหมูของ คุณตาเรียนค่ะ เลี้ยงหมูพันธุ์หรือเลี้ยงหมูอะไรเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวถามคุณตาเรียนให้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาเรียน
สวัสดีครับ
อ่ะเลี้ยงหมูพันธุ์บ่จ้าหรือเลี้ยงหมูอ่ะ
แม่นเขาเลี้ยงหมูไอ้
หมูพันธุ์
พันธุ์ขุนกับขุน
หมูพันธุ์ขุนกับขุน
แม่น
อ๋อจักโตค่ะจำนวนจักโตค่ะ
เดี๋ยวนี้ มีแม่พันธุ์อยู่สี่ตัว
มีแม่พันธุ์อยู่สี่ตัว มีคลอดลูกมีแม่ลูกอ่อนมั่งไหมคะ
นี่แม่ลูกอ่อนอยู่แม่หนึ่งครับเพิ่ง ออกลูกมาได้ สามสัปดาห์นี่แหละ
ไหนล่ะคะ ตัวไหนคะแม่ลูกอ่อน
ลูกตัวนี้แม่ลูกอ่อนลูกมันจะได้กงแต่ว่า
อ๋อ
ปีนี้มัน ฮ้อนหลายมันนี่ มันท่งกับโรคไอ้ เท้าเปื่อย
โควิด ฮะ
เท้าเปื่อยปากเปื่อยของ
เรียกว่าหมูก็เป็นโควิด
แม่นไอ้ ลูกมันเลยเหลืออยู่แค่
มา มันมีมันมีโรคเท้าเปื่อย
สองตัว
ข้อเปื่อย
นี่แค่สองตัวเหลืออยู่แค่สองตัวที่มัน รอดจาก
รอดจากอะไรคะ
รอดจากเป็น โรคแม่มันเป็นโรค
อ๋อนี่ลูกมันวิ่งออกมา อ๋อ มันเข้าไปอยู่ในนั้น
ออกบ้านให้ความอบอุ่นคือ
อืม อ๋อ ให้ความอบอุ่น
ใส่ไฟ นี่มัน
มัน มัน
เวลานอนช่วงนั้นมันหนาว
อ๋อ ทำคอกให้มันแล้วมันก็เข้าไปนอน
แม่
เหมือนคอกหมาเลยนะคะ เนี่ย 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 ทำคอกให้หมูน้อย แล้วมันก็เข้าไปนอน
นี่ก็เพิ่ง ถือปล่อยปลดออกไปอง เมื่อวาน
คอก คอกตัวนี้เพิ่งปลดออกไป
อ่า
ขายตัวเราเท่าไหร่ล่ะคะ แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆเหรอ หรือยังไง
เอาไปเมื่อวานนี่ หมื่น หมื่นสาม
หมื่น หมื่นสาม ตัวใหญ่เท่านี้ไหมคะ
หมื่นสามพัน
ตัวใหญ่เท่านี้ไหม หมื่นสาม
ว่าใหญ่แม่ครับร้อยกว่าโลสองเกือบสองร้อย
ร้อยกิโลเกือบสองร้อย
หมูนี่
ในราคาหมื่นสามพันบาท
หมูนี่เป็นหมูขุนแต่ว่าแม่นี่ว่าติดลงไว้ให้พัน
อ๋อ นี่ นี่ว่าจะทำพันธุ์ใช่ไหมคะ
เก็บไว้ทำพันธุ์
อืม หวานๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มี ไม่มี อะไร ไม่มี ไม่ได้ใส่ เขาจะมีอะไร
ใส่ผสมหัวอาหาร
อ๋อ
ไอ้
ไม่ไม่มี
ห้าม ผสมหัวอาหาร
เขาเรียกอะไรล่ะ ราง รางใส่หัวหารโดย โดยเฉพาะน่ะนะ
มันแย่งกัน
อ๋อ มันแย่งกัน อ๋อ นี่นี่ก็ ก็อยู่ในนั้นแหละ เข้าใจแล้วค่ะ อืม นี่ประมาณได้กี่เดือนเนี่ย ตัวเนี้ย สามตัวเนี่ย
โอ้นี่
แม่เดียวกัน
สี่เดือน
แม่เดียวกันใช่ไหม อุ้ย
อยู่คนละแม่ครับตัวนี้แม่
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนั้นลูกแม่เดียวตัวนี้กับตัวนี้อีกลูกแม่หนึ่ง
อืม แต่เป็นตัวเมียทั้งหมดใช่ไหมคะ
ตัวเมียทั้งหมดครับ
อืมอืมอืมแย่งกัน
มันมันแย่งกันเพราะว่า
แย่งกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูบั้นท้ายที่จำบะเลย อืม แล้วไก่ล่ะคะ ไก่เลี้ยงยังไงไก่
ไก่ก็อยู่ข้างหลังคุณ
ไก่นี่เป็นไก่บ้าน
เป็นไก่ชนครับหมู่นี่นั่นไก่ชนไก่บ้าน
อ๋อ เป็นไก่ชน เลี้ยงไก่ชน
ไก่
ไก่อยู่ฝั่งโน้น โอ้ เสียงกินเนาะ จวบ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 เลยเนาะ นะไปดูไก่คุณตาเรียน สบายเนาะ นี่ ไก่บ้านไก่ชน นี่ ประมาณกี่ตัวคะ เยอะเนาะ
ไก่ก็สิบ่เป็นร้อยอยู่
มันมากกว่า เออ ทั้งทั้งตัว ทั้งทั้งลูกเล็กเด็กแดงก็ประมาณร้อยกว่าตัวละค่ะ เนี่ยไก่ชน คิดจะเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะ อยากเลี้ยง
กูไปเฮ็ดที่
ฮะ
ที่เจ้ามันดีอยู่เด้อืมทำเลข้างหลังมัน
อืมอืม อืม อ่า จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ครับ
อย่าลืมติดตามค่ะ กดติดตามด้วย คนรักสวนรักอิสระค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณตาเลียน
สวัสดีครับ